僕はノア、ハサウェイ・ノアだ。
Mobile Suit Gundam Hathaway ถือว่าเป็นหนึ่งกันดั้มภาคที่ใครหลายๆ คนรอคอยที่จะได้เห็นภาคต่อครับ หลังจากที่ Netflix ได้นำมาฉายในช่วงปี 2021 ในภาคนี้ก็มีหุ่นเท่ๆโผล่มาให้ได้ตื่นตาตื่นใจกันด้วย ในวิดีโอนี้ผมบิวเลยจะพาเพื่อนๆ มารู้จักกับหุ่นจากภาคนี้กัน พร้อมกับพาเพื่อนๆ รู้จักกับอนิเมะ Mobile Suit Gundam Hathaway ไปด้วยเลย
これからが地獄だぞ。
閃光のハサウェイ。
身構えている時には死神は来ないもの。
Mobile Suit Gundam Hathaway จะดำเนินเนื้อเรื่องอยู่ในปี Universal Century 0105 เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากภาค Char Counter Attack ในฉบับอนิเมะหลังจากที่ฮาทเวย์ได้สูญเสียเควสหญิงสาวที่ตัวเองแอบปลื้ม ไอ้หนุ่มฮาทเวย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเด็กเลือดร้อนที่มือเปื้อนเลือด เพราะว่าสงครามเร็วมากคนหนึ่งเลยฮาทเวย์หรือจะเรียกว่าฮาซเวย์หรือจะเรียกเต็มๆว่าฮาทเวย์โนอาคือลูกชายของไบรท์โนอาตัวละครสำคัญจากกันดั้มภาคดั้งเดิม Universal Century 0079 เรื่องราวของโลกในปี UC 0105 มนุษย์เนี่ยเริ่มขึ้นมาอยู่อาศัยที่อวกาศมากขึ้น ส่วนคนที่ได้อยู่บนโลกต่อ ก็จะมีแค่พวกกลุ่มที่มีประโยชน์ในการฟื้นฟูสภาพแวดล้อม และกลุ่มคนเงินหนา กลุ่มเศรษฐีต่างๆ ที่จ่ายเงินเพื่ออยู่ที่โลกต่ออย่างสุขสบาย ฮาทเวย์นอกจากจะเป็นลูกชายของไบรท์โนอาเขาก็ยังเป็นหัวหน้ากลุ่มก่อการร้ายมาฟตี้อีกด้วย กลุ่มนี้จะเป็นทั้งผู้ก่อความไม่สงบ รวมไปถึงกลุ่มผู้ลอบสังหาร คนใหญ่คนโตที่เป็นเส้นเลือดฝอยของสหพันธ์โลกด้วย เรื่องราวการปิดบังตัวตนของฮาทเวย์เพื่อบรรลุเป้าหมายอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ ภารกิจการรับตัวกันดั้มที่แข็งแกร่งที่สุด และปะทะกันอย่างดุเดือดจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ใน Mobile Suit Gundam Hathaway ทาง Netflix เลยครับ เอาละรู้จักกับเนื้อเรื่องและตัวละครเอกไปแล้ว มารู้จักกับหุ่นในภาคนี้บ้างดีกว่า ผมจะหยิบมาไม่เยอะนะ จะเอามาคุยเฉพาะตัวเด่นๆ เพราะงั้นขอเริ่มที่
昨日の今朝でできるかい。同じようなものさ。
ME02RF01 Messer Type F01 หรือว่า Messer ที่หลายๆ คนเรียกกันแบบสั้นๆ Messer คือหุ่นตัวหลักของกลุ่มก่อการร้ายมัฟตี้ โดยจะมีคนขับเป็นกอลแมน โนบาย สมาชิกของมัฟตี้ ผู้มีแผลเป็นบนใบหน้า เมเซอร์จะมีบทบาทสำคัญในช่วงที่มาฟตี้ต้องเข้าช่วยเหลือฮาทเวย์หลังจากที่ฮาทเวย์ตกอยู่ในรังของศัตรูแบบลับๆ โดยมันคือ mobile suit ที่เข้ามาก่อความวุ่นวายเพื่อเปิดช่องทางให้ฮาทเวย์หนีนั่นเอง เห็นหน้าตาแบบนี้มันคือหุ่นเบสดีๆนี่แหละครับ จะมาใน body ที่หนา ตัวใหญ่น่าเกรงขาม ในด้านของการออกแบบทั้งภายนอกและภายใน มันเป็นหุ่นตาเดียวที่มีลักษณะคล้ายกับหุ่นฝั่งซีออน มีเกราะไหล่ที่เป็นหนาม เห็นแวบแรกเนี่ย ใครจะคิดว่ามันเป็นหุ่นที่มาจากโลก การปฏิบัติการของ mobile suit ตัวนี้คือ เน้นออกงานแบบกองโจรเข้ามาเพื่อทำลาย และออกจากพื้นที่ภารกิจอย่างรวดเร็ว ไซส์ตัวที่ใหญ่ของมัน แม้หุ่นจะบินด้วยตัวมันเองไม่ได้ แต่การเคลื่อนไหวการทรงตัว ถือว่าทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ตอนที่อยู่กลางอากาศ หรือตอนที่ลอยลงมาจากฟ้า จะมีระบบ Vectored Tail Stabilizer ช่วยในการเบรกอากาศทำให้สามารถทรงตัวเองอยู่ได้ อาวุธของเมสเซอร์ก็จะมี Beam Saber Long Beam Rifle Beam Rifle ขนาดยาวที่มีพลังยิงสูงกว่าแบบปกติทั่วไป และโล่ที่ติดมาด้วยเป็นโล่ขนาดใหญ่พิเศษ นอกจากนี้เมเซอร์ก็ยังมีตัว Type F02 และ Metzer Commander Type ขอพูดในส่วนของ F02 ก่อนเลย มาในรหัส ME02RF02 Metzer Type F02 ขับโดย Fencer Maye ความแตกต่างของรหัส 02 ถ้าสังเกตไม่ดีหรือว่าเห็นแว็บแรกเนี่ย อาจจะมองไม่ออก แต่มันจะต่างกันตรงที่ตัว 02 จะมีเกราะบริเวณขาที่ใหญ่กว่า ทำให้ส่งผลเวลาเครื่องเข้าขั้น hover การทรงตัวของหุ่นก็จะดีขึ้น ส่วน ME0RFC Metzer Type F Neck Commander Type ตัวนี้แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดในเรื่องของสี โดยจะมาในโทนของสีม่วงชมพู ขับโดย Amereda Subin และ Hathaway Noah ในช่วงที่เขาขึ้นไปขับเพื่อไปรับกันดั้มตัวใหม่ ลักษณะก็เหมือนกับชื่อ Commander Type คือเป็น mobile suit สำหรับผู้นำกลุ่ม Mafty นอกจากเรื่องสีแล้วก็จะมีการเพิ่มเขาไว้ที่หัวด้วย ช่วยในการสื่อสาร และมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของแพ็คหลัง GUNPLA ของเล่นของเมสเซอร์ทั้ง 3 รุ่นนี้มีมาครบเลยครับ แต่จะมาแค่เกรดเดียวนั่นก็คือเกรด HG เท่านั้น เริ่มจาก F01 Metzer ตัวนี้หาได้ง่ายสุดแล้วครับ เพราะว่าค่อนข้างเป็นที่นิยม ราคาไม่แรง ดีไซน์ใหญ่ดูทันสมัย ความบึกบึนเนี่ยเท่มากๆ ไม่ได้ดูเทอะทะเลย คู่สีที่เลือกใช้ก็ออกแบบมาได้อย่างลงตัว ที่สำคัญ HG Metzer F01 ไม่ใช่ตัวเล็กๆ ใครสาย HG แล้วชอบตัวใหญ่ตัวนี้เหมาะมากๆ ตัวต่อมา Metzer F02 ตัวนี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมมาก ผมไม่แน่ใจว่ามันจำเป็นต้องไล่เก็บให้ครบขนาดนั้นไหม เพราะส่วนตัวเรื่องความใกล้เคียงกับตัว 01 คือมันโคตรเหมือนน่ะ ไม่มีตัวนี้ก็ไม่เป็นไร ใครที่จะหาซื้อก็จะลำบากนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นสินค้า P Bandai และตัวที่ 3 Metzer Commander Type ใครเจอบอกเลยว่าให้รีบสอยเอาไว้ก่อน เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ตัวที่จะหากันง่ายๆ เป็นหุ่นก่อการร้ายสีฉูดฉาดโดดเด่น ใครเบื่อความจำเจของสีสไตล์ Real Robot เจอ Metzer Commander Type ไป ก็อย่าลืมเก็บมาไว้ในคอลเลกชันนะครับ ตัวต่อมาจะเป็นใครไปไม่ได้ก็ต้องเป็นไพ่ตายของแมฟตี้กับกันดั้มที่ใช้เทคโนโลยีที่ล้ำที่สุดแห่งช่วงปี UC 0105 RX 105 คุไซกันดั้มหรือว่าไซกันดั้มที่หลายๆคนเรียกกัน ชื่อมันค่อนข้างออกเสียงยากครับ เอาที่สะดวกก็แล้วกันครับ ผมไม่ว่าอะไร เป็นหุ่นที่สร้างขึ้นโดยอนาฮาม เพื่อสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายมาฟตี้ และแน่นอนจุดประสงค์ของกันดั้มตัวนี้คือถล่มสหพันธ์โลกให้ย่อยยับ จะบอกว่าในเนื้อเรื่องมันโผล่มาในช่วงองค์สุดท้ายก็ได้ เพราะว่าพอฮาร์ทเวย์บินไปเอาคุไซกันดั้มปุ๊บ ก็เกิดการปะทะกับคู่ปรับเพเนโลเป้เลยหลังจากนั้น ส่วนผู้ที่ขับก็คือหัวหน้ากลุ่มก่อการร้ายฮาร์ทเวย์โนอานี่แหละ มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด Minovsky Flight Unit ที่ทำให้หุ่นขนาดใหญ่ สามารถบินได้อย่างอิสระและรวดเร็ว มี beam barrier ที่ติดตั้งเข้ามา แบบที่มันไม่ต้องใส่แพ็คเสริมอะไรเลย และมี funnel missile ทำลายล้าง triple missile บริเวณแขนของหุ่น ก็ใช้เก็บขีปนาวุธ และนำมาใช้สร้างความเสียหายได้อย่างทรงพลัง นอกจากนี้อาวุธอื่นๆก็ไม่ขาดทั้งโล่ beam rifle และ beam saber ก็เหมือนกัน โหมดการขับเคลื่อน แค่โหมดธรรมดาก็โหดแล้ว คู่ไซกันดั้มก็ยังมี Flight Form โดยจะเป็นการกางหน้าอกที่พับอยู่ปิดหน้าหลัง ให้เปิดออกเพื่อใช้งานทำให้มันเนี่ยบินได้อย่างอิสระสมบูรณ์แบบในทุกๆด้าน ส่วนของเล่น GUNPLA นั้นก็จะมี 2 กล่องคือคู่ไซกันดั้มแบบเดียวๆกับกล่องคู่ไซกันดั้มที่มาพร้อมกับเพเนโลเป้คู่ปรับของเขา ซึ่งแบบแพ็คคู่เนี่ยก็จะมี part effect missile มาให้ด้วย ใครสู้ราคาไหวต้องจัดเลยครับ เพราะต่อให้คุณจัดมาตัวเดียวเนี่ย มันก็จะเรียกพวกมาอยู่ดีเชื่อผมเถอะ ส่วนใครที่ซื้อมาแบบเดียวๆ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร คือกล่องอ่ะมันใหญ่มากๆ พอๆกับ MG เลย หุ่นที่ได้มาหลังจากการประกอบเสร็จเนี่ยก็ใหญ่มากเช่นเดียวกัน เรื่องนี้มีแต่ mobile suit ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้น ยังไงก็เตรียมตู้ให้พร้อมนะครับ แต่เรื่องความแน่นก็จะแน่นแบบสไตล์ HG นะ เพราะว่าหุ่นมันอ่ะไม่ได้มีโครงใน ต่อมาเรามาดูในฝั่งของสหพันธ์กันบ้างดีกว่า แต่อย่าเพิ่งใจร้อนไปเจอกับเพเนโลเป้ เรามาดูหุ่นเบ๊ฝ่ายโลกภาคนี้ก่อนดีกว่าครับ กับ FD03 00 กุสตาฟ คาลไท0กองกำลังเสริมของสหพันธ์โลกรุ่นผลิตจำนวนมากที่มีความใหญ่ประมาณหนึ่งเลย ถ้าเทียบกับพวกจิมต่างๆเนี่ย คือผอมแห้งไปเลยนะ กุสตาฟในภาคนี้จะโผล่มาในโทนสีน้ำเงินเข้ม แต่ก็จะมีเฉดที่แตกต่างออกไปตามชิ้นส่วนเกราะ ด้านดีไซน์คือเท่และสวยมาก มันโผล่มาเพื่อต่อสู้สไตล์ตัวประกอบ แต่ก็อย่าว่าอย่างนี้เลยครับ นี่แหละเสน่ห์ของหุ่นเบ๊ในส่วนของของเล่น ตามข้อมูลผมไปดูมารู้สึกว่ามันจะมีตัว high grade ที่เคยผลิตออกมาเป็นสินค้าพีบันได ไม่รู้ว่าปัจจุบันยังหาได้ไหม
待ってやったのは情けではない。ガンダムもどきめ。
ปิดท้ายด้วย mobile suit ที่แข็งแกร่งที่สุดอีกหนึ่งเครื่องที่อานาฮามให้สหพันธ์ใช้ RX 104 FF Penelope Penelope หุ่นที่มาพร้อมกับแพ็คเสริมคล้ายนกหรือว่าหงส์ขนาดยักษ์ที่เสริมสมรรถภาพให้กับหุ่นให้สมบูรณ์แบบในทุกๆด้าน แฟนๆชาวไทยเลยตั้งชื่อใหม่ให้มันว่าเป็ดพะโล้โดย mobile suit เครื่องนี้จะได้นักบินเป็น เลนเอมหนุ่มใจสู้ฝีมือดีที่ยังขาดประสบการณ์ด้านสนามรบ การปรากฏตัวของเพเนโลเป้คือเข้ามาเพื่อยุติการบุกรุกของเมเซอร์ และโผล่มาโชว์ฟอร์มเต็มๆในช่วงท้ายของเรื่องที่ได้เข้าปะทะกับคุไซกันดั้มหุ่นตัวนี้ความโหดคือแทบจะเหมือนกับคุไซกันดั้มเลย ก็คือมันจะมีการติดตั้งระบบ Minovsky Flight Unit เข้าไปด้วยทำให้สามารถบินได้อย่างอิสระบนชั้นบรรยากาศโลก โดยชื่อของ unit หงส์ที่มาติดอยู่กับตัวหุ่นนั่นก็คือ Fixed Flight Unit ส่วนนี้เองทำให้มันมีความแตกต่างกับคุไซกันดั้มนอกจากนี้ในข้อมูลก็ยังได้มีการบอกไว้ด้วยว่าเพเนโลเป้จะมีการติดตั้งระบบไซคอมมูไว้อีกด้วยทำให้หุ่นสามารถบินได้ด้วยความเร็วเหนือเสียง ด้วยการใช้ผลจาก beam barrier อาวุธของเพเนโลเป้ก็จะมี Funnel Missile Beam Rifle และก็ตัว Fixed Flight Unit นี่แหละ คืออาวุธจุดเด่นของมันเลย GUNPLA ของเพเนโลเป้ก็จะมีแบบที่เป็น SG กล่องใหญ่ เอาจริงๆ ผมว่าเพเนโลเป้เนี่ยมันหาซื้อง่ายกว่าคุไซกันดั้มอีกนะ ใครชอบตัวไหนก็ไปจัดเอา แต่เพเนโลเป้เนี่ยจะได้แพ็คหลังที่อลังการมากๆ เอามาวางโชว์ไว้เนี่ยคือโดดเด่นสุดๆ ส่วนไอ้กล่องที่มาแบบแพ็คคู่เนี่ยก็มีเหมือนกัน อย่างที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ครับ และนี่ก็คือหุ่นทั้งหมดในวิดีโอนี้ก็จะมีหุ่น base จากทั้งสองฝ่ายนะเมสเซอร์กับกูสตาฟแล้วก็มีหุ่นตัวเอกจากทั้งสองฝ่ายคุไซกันดั้มและเพเนโลเป้สั้นนิดหนึ่งนะครับคลิปนี้ใครชอบภาคนี้รอคอยภาคต่ออยู่บ้างครับขอเสียงหน่อยผมก็หนึ่งในนั้นแต่ว่าปีนี้ท่าน Netflix ไม่เอาเรื่องราวของกันดั้มฮาทเวย์มาสานต่อแต่ว่ามี Requiem for Vengeance ก็ถือว่าอภัยให้กันได้อยู่ครับใครชอบหุ่นตัวไหนจากภาคนี้บ้างสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะในส่วนของข้อมูลถ้ามีตรงไหนผิดพลาดไปสามารถบอกสามารถแก้ไขช่วยๆกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอต่อไปจะเป็นตัวไหนจากกันดั้มภาคอะไรไว้รอชมครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบสวัสดีครับ สนับสนุนโดย Pro Model Shop ในแอปส้ม ร้านขายอุปกรณ์ทำโมเดลสำหรับสายประกอบ GUNPLA และ custom GUNPLA คนไหน ที่ต้องการอุปกรณ์แปลกๆ ดี มีคุณภาพจากแบรนด์ต่างประเทศ ทั้งคีมตัด มีดเดินลาย airbrush รวมไปถึงสีชนิดต่างๆ Pro Model พร้อมให้บริการช็อปเลยทาง Shopee Pro Models และติดตามข่าวสารทาง Facebook Phantom Pro Model and Color กำลังเติมสต็อกหุ่นเพิ่มเรื่อยๆนะครับ